เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crusher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน สิบสี่ ครับ แบบบ้านนี้ครับก็เป็นแบบบ้านทรง ค่อนข้างจะยอดนิยมเลยครับ ก็เป็นแบบบ้านที่เอาปืนของนก ไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็บ้านไว้อีกด้านหนึ่งครับ เอาไว้ห่างกันเลยครับ แล้วก็ปราสาทแคอยู่ตรงกลางครับ ก็ แบบบ้านนี้ครับ ก็เขาจะต้องเข้าทางทั้งสองด้านครับ ไม่ปืนของนกก็ต้องบ้าน หรืออาจจะต้องแบ่งทหารเข้าทางทั้งทางบ้านและปืนของนกครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทั้งทางบ้านและปืนของนกก็มี ป้อมต่างๆคอยคุ้มกันรอบๆครับ รวมถึงเครื่องเป่าลมด้วยครับ ถ้าเขาจะ ใช้เรือเหาะหรือว่าทหารอากาศเข้ามาก็มีเครื่องเป่าลมคอยเป่าครับ เป่าทั้งไปที่บ้านแล้วก็เป่าทั้งปืนของนกครับ รอบรอบรอบบ้านนี้ก็มีกับดักคอย วางเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับ ผมรู้ครับว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นผมก็มีกับดัก ใส่ไว้ทางด้านหลังเช่นกันครับ ตรงกลางนี่ก็เป็น มีกับดักเช่นกันครับเรือเหาะลมนี่ตัวอันตรายเลยครับ ก็มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ทั้งทางปืนของนกก็ทางบ้าน ทางปืนของนกนี่ครับ เราไล่ขึ้นไปดูเห็นไหมครับ ก็ อืมบอมมันค่อนข้างเยอะเลยครับ ทางฝั่งของปืนของนกมีคิงกับรอยัลครับ คอยคุ้มกันนี่ครับ แล้วก็มีเสาลาวาอีก แล้วก็ เครื่องยิงหินครับ หนึ่งอัน มาที่ฝั่งของบ้านครับ นี่ครับค่อนข้างจะแน่นหนานะครับ มีเทสลาคอยดักไว้ แล้วก็มีเสาลาวาปืนคก โอ้ระเบิดกับดักเต็มไปหมดเลยครับ มีกระต๊อบช่างก่อสร้าง ลงมาหน่อยก็มีเครื่องยิงหินครับ แล้วก็มีควีนกับ วอร์เดนครับ คอยคุ้มกันในฝั่งของบ้านนี้ครับ เป็นแบบบ้านที่ อาจจะไม่โหดสุดครับ แต่ว่าเอาไว้กันสามดาวได้ดีเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าแบบบ้านนี้จะกัน ทหารกันสามดาวได้ดีแค่ไหน งั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับตาแรกนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเยติแม่มดปาหินครับ แล้วก็ อาจจะเป็นควีนวอล์กมาครับ ยาที่เขาใช้เป็นยาข้างยาแช่ยาพิษแล้วก็ยาเพ็นไหวครับ เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะโจมตียังไง เขาเริ่มจากการใช้ Warden ครับ ตัดทางก่อนเลยครับ เดี๋ยวนี้คนก็ใช้ Warden ตัดทางค่อนข้างเยอะเลยครับ Warden ก็เหมือนท่าจะตายแล้วครับ Warden ก็เปิดคัมภีร์อมตะไป นั่นไงครับ เขาลืมปล่อยนางฟ้าครับ จะใช้ Warden Walk ตัดทางครับ จากนั้นเขาก็ใช้เครื่องยิงลูกไฟ ช่วยด้วยครับ คู่กับ Warden Walk ไป เครื่องยิงลูกไฟก็มันก็โจมตีแต่ป้อมครับ โอ้โห เครื่องยิงลูกไฟท่าจะแย่แล้วครับ เจอหอคอยธนูถล่ม Warden Walk ล่ะ จะเอาปืนขนนกลงแล้วครับ ใกล้แล้ว เขาเลือกตัดทางปืนขนนกก่อนเลยครับ เขาจะเข้าทางด้านล่าง โอเคครับ ปืนขนนกพังไปแล้ว ตรงนี้เขาใช้คิงครับ ช่วยตัดทางอีกที จากนั้นตรงนี้ครับ เยติมาเป็นหน้ากระดานแล้ว ควีน แล้วก็แม่มดครับเป็นหน้ากระดานปลาหินครับ มาแล้วครับ เขาจะยัดครับ ตรงนี้เขาใช้คิงตัดทางไปแล้ว ยาเป็นไหวเปิดกำแพงตรงกลางครับ ยาข้างช่วยเล่นเข้ามา เข้ามาเจอสารวัตรไอเส้นครับ เอ้า เจอแช่ไปซะได้ ฐานออกมาเป็น ผมเปลี่ยนเป็นลาวา บอลลูนจรวดแล้วก็นักล่าค่าหัวครับ ก็ทหารเซตนี้เป็นทหารที่ผมไม่เห็นพวกมือโปรเขาใช้กันครับ ผมก็ลองเปลี่ยนดูบ้าง ตรงนี้ครับโรโยเชเปียนจะจัดการกับบ้านได้หรือไม่ ทหารแคนยังไม่ โอ้ทหารแคนมาแล้วครับมาหาโรโยเชเปียนแล้วโรโยเชเปียนเปลี่ยนเป้าหมายครับ ลาวามันตัวถึกครับ โอ้โห ลาวาก็ต้องจัดการบอลลูนก็เจอถล่มใส่ ไม่รอดครับโรโยตายไปครับ ตรงนี้นะครับ โอเดนออกนอกครับ ควีนเช่นเดียวกัน เอาควีนไม่ออกครับ แต่กำลังยิงกำแพง ลาวากับบอลลูนมาแล้วครับ ทหารแคนเซตนี้ก็เรียกว่าดีเลยครับ อาจจะดูไม่ค่อยโหดมากครับ แต่สร้างความน่ารำคาญ เนี่ยครับ แล้วก็ทหารแคนเซตนี้ครับ มันสำหรับล่อให้ควีนใช้กดใช้ skill ด้วยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูควีนจะต้องกดใช้ skill บางที ควีนถ้าจะแย่แล้วครับ อ่าจัดการลาวาหมดแล้วครับ ไม่แย่แล้ว มันก็ทำให้เขาเสียเวลาไปด้วยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เวลาหมดแล้ว ไม่รอดครับ เวลาหมด หมดแต่ไปยิงทหารแคน ตอนนี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห ตอนนี้ไม่ธรรมดาครับ มังกรกับมังกรเพลิงนรกครับ แล้วก็มีนางฟ้า มีบอลลูน มียาข้างยาแช่ ยาโคนครับ โอ้ ผม ผมว่าสูตรนี้โหดแน่เลย เป็นเซตที่โหด โหดดีครับ เป็นทหารสายอากาศดูซิว่าจะตีอย่างไร เริ่มแรกมาครับ ควีนเริ่มทำการตัดทางครับ จากนั้นส่งนางฟ้ามาครับ กลายเป็นควีนวอล์กไปครับ ควีนตัดทาง ส่วนใหญ่คนจะมัก มาตัดจัดการปืนขนนกก้อนเลยครับ อย่าข้างเร่งไปครับ หัวนกนี่มักจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของ ทุกคนที่มาตีครับแทบทุกคนเลย คนมักจะมาเก็บปืนหัวนกก่อน อย่าข้างเล่นครับ ตรงนี้ก็มีคิงครับ มาช่วยตัดทาง เนี่ยครับ มาเขาจะมาในรูปแบบเดิมๆเดิมๆครับจัดการปืนหัวนกใช้ตัดทางด้านข้าง แล้วก็ ทหารยัดเข้ามา ด้านฝั่งนี้ครับ ที่ไม่ได้ตัดทาง มาแล้วครับรถท่อนสูงพร้อมกับมังกรมังกรพนกแล้วก็วอร์เดนครับ ทหารแข่งออกมากันบ้านครับ เป็นบอลลูนจรวดลาวาครับ อืมเจอลูกโป่งดำไปสิ นี่ครับ เข้ามาก็เจอเสาลาวาหลายเส้นครับ พร้อมกับวอร์เดนแล้วก็กับดักลูกโป่งอีกมากมายครับ ตรงนี้นะครับเป็นไง คิงท่าจะแย่ครับ เจอลาวากับบอลลูนจรวดมาป่วนครับ ผมเน้นป่วนครับ พวกมือโปรเขาชอบใช้กันครับ ลาวาเนี่ยครับ เอามาใช้เฝ้าบ้าน ผมเห็นหลายคนแล้ว นี่ครับบอลลูนจะมาถึงบ้านแล้วครับ บ้านก็โดนแช่ครับ ขอเปิดคาพีมาตาครับ เอ้า อะไรกันครับเนี่ย บอลลูนหมุนติ้วๆเลยครับ มาไม่ถึงบ้านครับร่วงสิ มังกรก็มาไม่ถึงบ้านครับร่วงกันหมดครับ ทั้งบอลลูนทั้งมังกร นี่ครับ ควีนไปอยู่ฝั่งโน้นครับ ไม่ข้ามมาฝั่งนี้แน่นอน สบายใจได้ครับ ไม่ไม่ข้ามมาฝั่งบ้านนะ เนี่ยครับ ลาวามันจะเหมือนบางทีมันจะกดดันให้ควีนต้องใช้ skill ก็ทำให้ ควีนเสีย skill ไปฟรีเลยครับ แป๊บเดียวควีนตายเลยครับ เวลาลาวามันตัวแตกครับ มันจะโจมตีแรงมากเลย ควีนก็ตาย โอเคครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้เขาตีผมได้ดาวเดียว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ โอ้โห โกเลมซูเปอร์พมด แม่มดเลยครับ สูตรนี้โหดมากครับ เล่นจริงๆเนี่ย เริ่มมาครับ โกเลมครับ ก็ อือเป็นหน้ากระดานเลยครับ พร้อมกับซูเปอร์พมดและแม่มดครับ เขาเข้ามาทางด้านบนนี่ครับหัวนก ตีเป็นหน้ากระดานเข้ามาเลย ดูว่าจะมาถึงบ้านได้หรือเปล่าครับ หรือว่าจะออกข้างอะไรยังไง มาครับ ฮีโร่มาหมดแล้ว ยัดมาครับ เครื่องจักรกับรถเป็นรถท่อนสูงนะครับ โรยัลแชมเปี้ยนเก็บกวาดตรงนี้ครับ โรยัลเจอ เดี๋ยวต้องเจอโรยัลครับ เตรียมรับมือได้เลย ทหารแกผมออกมากันบ้านครับ มาปั่นป่วนนิดหน่อย เจอป่วนขนาดนี้ไม่น่าจะไปถึงบ้านครับ ตรงนี้ครับ เหมือนจะออกมาทางซ้ายมือนี่ครับ อ้าว รถท่อนสูงแตกซะแล้วครับ โรยัลตายไปครับ ลาวาผมที่เฝ้าบ้านก็ยังอยู่ครับ ต้องมาปั่นป่วนกับลาวาซะหน่อยครับ โอ้ เขาออกข้างครับ ไม่เข้าบ้านครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ ยังมีควีนกับวอร์เดนอยู่ ลาวามาป่วนครับ พร้อมกับเสาลาวาเส้นเดียวอีกชาร์จแล้วครับชาร์จแล้วครับ ชาร์จแล้วเต็มแล้ว โอ้ วอร์เดนเปิดอมตะครับ ควีนก็น่าจะเหลือ skill นั่นไงพูดถึงใช้เลย ควีนกับวอร์เดนจะจัดการบ้านลงไหมครับ บ้านแรงอยู่นะครับ อืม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 กระต๊อบแรงมากครับ โอ้ตายเรียบครับโหดจริงๆเลย ไม่มีใครเข้าถึงบ้านได้ครับเรียกว่าเข้าถึงครับแต่เอาไม่ลง เหลือธนูครับ โอ้เขาเก็บได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เก็บเรียบเลยแต่มาจอดที่บ้านครับ ยังไงต่อยังไงต่อ ธนูสี่ตัวต้องต่อเก็บที่เหลือแล้วครับ ตรงนี้ช่างผมกำลังซ่อมบ้านอยู่ ก็เหมือนเขาจะส่งธนูมานะครับต่อไว้เลย แต่ก็ไม่พ้น หอคอยธนูครับเก็บเรียบเหมือนกัน ก็ตอนนี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โหตานี้ครับ เอาแต่ตัวโหดๆมาจริงๆเลยครับเป็นโกเลมน้ำแข็งซุปเปอร์ปลาหิน มีเยตินางฟ้าแล้วก็บอลลูนซุปเปอร์ระเบิดครับ เขาตัดสินใจเข้าทางบ้านก่อนครับ อาจจะตัดทางก่อนครับ เยตินี้มันก็ใช้ตัดป้อมได้ดีครับดูสิครับโอ้โหตัวเดียวล่อไปสองป้อมเลยครับ คือยิงลูกไฟครับ ไม่ธรรมดาครับโอ้รัศมีนี้คือยิงลูกไฟลูกไฟน่าจะยิงถึงครับ ผลของผมก็ยิงถึง มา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 ดูกันครับว่าจะเข้ายังไงเยติตัดทางครับ โอ้อันนี้เอาบ้านก่อนเลยครับ เครื่องยิงลูกไฟยิงค่อนข้างไกลครับแต่ช้าอึดอัดครับปล่อยไว้นานเวลาหมดซะก่อนครับ ต้องถนัดใช้เก่งๆหน่อยครับ ค่อยๆตัดทางครับเครื่องยิงลูกไฟเจอเจสซ่าครับโผล่ออกมาเซอร์ไพรส์ โอ้แช่อะไรป่านนี้ครับพังไปแล้ว เสียยาแช่ฟรีเลย แตกเลย ออกมาเป็นหมูครับ เจสซ่าออกมาเซอร์ไพรส์แล้วครับ ข้างในโหดนะครับเข้ามาเจอลุงครับตูม โดนหอคอยระเบิดไปครับ หมูเรียบครับ เขาจะใช้เครื่องยิงไฟจัดการบ้านก่อนครับ ตรงนี้ครับควีนวอลครับเอาบ้านไม่ลงครับมาเอาหัวนกแทนครับ ทางแคนผมนักล่าข้าขวปาไพ่ครับโอ้โหเกือบเอาควีนลงแล้วครับ ตัดทางจนเข้าหัวนกได้แล้วครับอย่าข้างเร่งครับ ควีนมาเจอหอคอยพร้อมครับ บอลลูนมาเช็คลูกโป่งครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางครับ ตอนนี้ดูถ้าควีนจะต้องออกไปข้างนอกครับ โกเลมมาแข่งมาช่วยครับ เพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะโหว่ครับ มันจะต้อง ต้องออกข้างครับ อาจจะออกข้าง มาแล้วครับ โกเลมน้ำแข็งซุปเปอร์ปลาหินครับ คิง วอร์เดน โรเยลครับ ยัดเข้ามาแล้วครับ จะมาถึงได้หรือไม่ครับ ซุปเปอร์ปลาหินก็หกครับ นี่ทหารแคนผมครับ เป็นบอลลูนจรวดกับลาวาครับ ไม่เน้นโหดครับ แต่เน้นสร้างความปั่นป่วนครับ โรโยก็ต้องมาโจมตีลาวาครับ ค่อนข้างเสียเวลาเลย อืม ตัวแตกอีก เอ้า ลาวาผมโดนแช่ไปด้วย แตกแล้วยังโดนแช่อีก บ้านนี้ขอย้ายแตกแล้วกันครับ ทางนู้นไปถ่วงเวลาให้ครับ ลาวาไปถ่วงเวลาให้แล้ว ตรงนี้คิงซุปเปอร์ปาหิตมาทางบ้านนะครับ มีกับดักพายุหมุนมาช่วยครับ วอร์เดนก็เปิดคัมภีร์อมตะช่วยเช่นกันครับ ต่างคนต่างช่วยกัน ทั้งกับดักทั้ง skill ครับ เอ้า เขายอมแพ้ครับ อะไรกันครับเนี่ย ยอมแพ้ซะก่อนครับ ก็เขายอมแพ้โดยหยุดไปที่ดาวเดียว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน สิบสี่ หลังนี้ครับ อย่างที่เห็นครับ แบบบ้านนี้ มันก็กันได้ทุกอย่างครับ ทั้งสายบกสายอากาศ อาจจะไม่โหดที่สุด แต่ว่าการสามดาวได้ดีที่สุดแน่นอนครับ ก็อย่างที่เห็นครับ กันได้อย่างดีเลย ทหารจะเข้าทางไหนจะสายบกหรือสายอากาศก็เอาอยู่หมดครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนทหารแคนด้วยด้วยครับ จากที่เคยใช้ซุปเปอร์ลูกกระจอกก็เปลี่ยนมาเป็นลาวากับบอลลูนจรวดครับ เรียกว่าสามารถถ่วงเวลาเขาไม่ให้เขาเข้ามาถึงตัวบ้านถึงป้อมได้ไวขึ้นครับ ก็เป็นการถ่วงเวลาเขาครับ โดยเฉพาะถ้าถ้าเกิดว่าควีนหรือว่ารอยัลเนี่ยมาเจอกับลาวาเรียกว่าต้องเสียเวลา ต้องคอยมาโจมตีลาวาครับ ค่อนข้างเสียเวลาเลยแล้วเราต้องเสี่ยงโดนป้อมแถวนั้นโจมตีด้วยครับ เรียกได้ว่าน่ารำคาญจริงครับสำหรับลาวา แบบบ้านนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็กันได้หมดครับทั้งสองดาวแล้วก็สามดาวครับสามดาวนี่ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยเจอเลยครับ แบบบ้านนี้ยังไม่เคยเจอสามดาวเลยครับ จริงๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะได้สองดาวครับ ดาวเดียวก็มีครับอย่างที่เห็นครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าสองดาว ส่วนใหญ่แบบบ้านนี้จะได้สองดาวซะมากกว่า แต่สามดาวไม่เห็นจริงๆเลยครับ เรียกว่าสามดาวนี่เอาอยู่จริงๆสำหรับแบบบ้านนี้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำแบบบ้านนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ รับรองได้เลยว่าการสามดาวได้ดีจริงๆครับ ลองดู แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความคิดเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ